มีลำดับป้องสั้นเท่ากับขนาดความหนาของก้านใบนะครับจะคล้ายๆกับความหนาก้านใบ เมื่อใบแก่แล้วจะสลัดใบลงมาหล่นตายอยู่ข้างลำต้นนะครับมีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับต้นเศรษฐีวินสันก็คือเศรษฐีวินสันออกดอกนะครับจะกลายเป็นโอกาสทองของคอหวยนะครับจะนำมาตีเลขนะครับ เช่น การนับช่อดอกสำหรับวิธีการขอหวยนะครับจากต้นเศรษฐีวินสันนะครับก่อนวันหวยออกสัก2วันนะครับให้จุดธูปจำนวน 9 ดอกตั้งจิตอธิษฐานว่ากันว่าคนที่สะสมบุญมามากวันรุ่งขึ้นก็จะเห็นตัวเลขปรากฏที่ใบอ่อนของลำต้นนะครับ หรือไม่หลายคนก็จะปรากฏหลายตัวเลขก็มีได้มาแล้วนะครับ ใครใครจะเอาไปทำอะไรก็สุดจะแล้วแต่นะครับ จะซื้อตรงๆซื้อกลับไปกลับมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ขอนะครับ แต่ถ้าถูกแล้วได้โชคลาภนะครับ ตามที่เราตั้งอกตั้งใจไว้แล้วนะครับ ก็ต้องอย่าลืมมาแก้บนนะครับ ด้วยการใช้ผ้าสามสีนะครับ ผูกที่ลำต้นของต้นเศรษฐีวินสันนะครับ แล้วก็ถวายขนมหวานนะครับ เป็นความเชื่อนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนอาจจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็อาจจะได้โชคได้ลาภกลับมาใช่ว่าทุกคนที่ศรัทธาจะมีโชคสมหวังดังที่ตั้งใจไว้นะครับ เพราะฉะนั้นบางคนที่อาจจะขอไปแล้วนะครับ อาจจะยังไม่สมหวังก็อย่าเพิ่งล้มเลิกนะครับ ให้เพียรพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเหตุผลประการใดนะครับ ถ้าเรายังมีความศรัทธาอยู่นะครับ ความฝันของเราก็จะเป็นจริงได้ในอีกไม่ไกลเกินจริงนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี